สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ แจ็คกับสกินทองต้อนรับตรุษจีน เฉือนแสงเทียน
แม่งกูอ่านชื่อ skin กูนึกว่าชื่อ skin จริง
ทำไมกว่า 600,000 คนถึงเลือกเติมเงินกับ Clever Pay นั่นก็เพราะว่าเติม Identity V วันนี้คุ้มทันที 3 ต่อ
อุ้ย Amazing
ประหยัดกว่าเติมเองด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%แถมใส่โค้ด stardewtoon ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก
รถจริงมาจกตา
อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มากว่า 7 ปี เพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
เติมแล้วป่าจะได้รับความยุติธรรม
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมารีวิว skin ตรุษจีนของแจ็คนั่นก็คือ skin เฉือนแสงเทียนนั่นเองทุกคน
อ่านไปอ่านมานี่คือชื่อเหมือนจีนเวอร์
skin นี้เนี่ยตอนแรกที่คิวเห็นในรูปโปสเตอร์นะคะ คือแบบหล่อมาก
พอมาอยู่ข้างในจริงๆคือมึงอันนี้คนหรือผีกระสือหรือผีกระหังเอลิอาจจะสามอย่างรวมกัน
เพราะว่าอันนี้จ้าพี่คนหล่อขาของเราเนี่ยคือแบบว่ามีโคมไฟเป็นไส้
ประหนึ่งว่ามันถอดหัวได้กระสือตอนกลางวันมันแบกหินและที่แน่ๆ skin นี้มาพร้อมกับประดับทองของเขานั่นก็คืออีกาสามขา
ขาที่สาม
เราพูดมากหมาตีลังกาด่าพ่อเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคน let's go
A few minutes later.
ก็คือว่าไปกดแรงไม่ทันก็เลยต้องมากด quick play dev คงไม่ได้จับคู่ ID ผมไปเจอกับอัศวินอีกใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เอาล่ะเกมแรกมาแบบงงงวงวอมไม่ต้องมีคือว่าคิวไม่ได้เล่นแจ็คมาได้สักพักหนึ่งแล้วอาจจะมีบอกเบี้ยวบ้างขออภัยนะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะได้รีวิวแจ็คหลายเกมหน่อยกว่าจะเล่นแจ็คเข้ามือเนี่ยคิดว่าหลังไมค์ปาไปชั่วโมงแล้วเนี่ยอีกาบินแสดงว่าตรงนี้มีคนใครเอ่ยขอเป็นตัวปั่นได้หรือไม่ได้หรือไม่ใครวะมองไม่ทันอะไรแดงๆเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่คนคอนหรือเปล่าโอ้โหคนคอนแล้วเขามีเครื่องประดับด้วย10 โทครับอิจฉาผมกดลูกแก้วแรงไม่ได้เครื่องประดับดีสักทีหมอกเบ้ไปหนึ่งโถเอ้ยกลับมาทำไมเนี่ยอันนี้คือกลับมาทำไมก็เอา กลับมาให้เราตีเฉยเลยโอ้โหคนเรา แล้วลุงครับลุงครับลุงใจเย็นโอ้โห วิ่งมาจะชนไข่กันอย่างนี้ไม่ได้ใครของใครใครเขาก็รักนะลุงโอ้โหนิสัยหมอกมาแล้วคิวบอกมาแล้วหมอกไม่เดินโอ้ยรอบหน้ากลัวปีเปอร์มาดีกว่าเนาะกูว่านี่ ไม่ได้เลยโอ้ยลุงโอ้ยไข่ผมโอ้ยปวดหลังไปหมดแล้วทำไมลุงต้องแบบทำไมลุงต้องโอ้ my god ไฟวิวฟันโอ้ยลุงใจเย็นลุงโอ้โหอย่าวู่วามดิลุงไม่พูดไม่จาชนเอาชนเอาชนจนเจ็บไข่ไปหมดแล้วอันนี้หมอกก็ไม่โดนสักที มาเกมแรกนี่กูก็ปล่อยเด๋อเลยนี่โอ๊ยสตาเด๋อเมื่อไหร่เธอจะเลิกเอ๋อสักทีโอ้ว่าแต่ขอบคุณนะครับลุงที่แบบว่าวิ่งมาช่วยเพื่อนให้วิ่งมาช่วยเพื่อนให้ผมจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับลุงไม่ได้ปั่นเครื่องทุกคนสบายใจได้ครับทุกคนสบายใจได้มาจับเข้าโคมไฟไปหนึ่งอันนี้นี่เป็นเอฟเฟกต์ท่าอุ้มของเครื่องประดับนะคะทุกคนแต่ให้คิวพูดตามตรงเลยไหม skin นี้กับเครื่องประดับเนี่ยคือแบบมันอลังการงานสร้างเกินมันวุบวุบวิบวิบวับวับอะคือปกติกูก็มองเซอร์ยากอยู่แล้วใส่เครื่องประดับอันนี้มองเซอร์ยากมากขึ้นอีก 300% มาครับลุงยังไงยังไงขึ้นหมูเลยปะล่ะคนเราขึ้นหมูเลยไหมโอ้โหไฟวิวหลบบอกอย่างสวยงามอย่างสวยงามเอาไปก่อนหนึ่งทีอีกสักหนึ่งลุงครับขออีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งพอครับนิดเดียวครับโอ้โหลุงพุ่งชนอย่างนั้นเลยโอ้โหร่างกายเกิดมาเพื่อพุ่งชนเพื่อพุ่งชนเอาไปก่อนเลยหนึ่งแผลแล้วก็กดช่วยไปแล้วเมื่อกี้ทันเฟดป่ะทุกคน <laughs> คิวมัวแต่โฟกัสหมูไม่ได้โฟกัสคนเลยอลิสลารัตนาวงศ์ what are you doing what <laughs> ก็คือจะมากดเด็กให้เพื่อนแต่เพื่อนเดินฉีกไปเสียแล้วเพราะฉะนั้น เสี่ยวโดนไหมเสี่ยวโดนโอ้โหโดนทีเถอะคิว <laughs> จะเลิกกี่โมงเลิกกี่โมงเรียบร้อยโอเคหลุมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลองจับนั่งก่อนมานี่ลูกมา ไหนดูซิว่าไปยังวะมันไปยังวะลายเนี่ย <laughs> คือคิวไม่แน่ใจ สายตากูจับจ้องแต่หมูเมื่อกี้เนี่ยไหนขอดูหน่อยสิไปยังคนเรา โอเคไปแล้วสวยงามอลามปามปามส่งคนคอนกลับเมืองคอนไปเรียบร้อย อ้าวเขาฮิวกันเรียบร้อยแล้วว่ะแล้วเครื่องนี้ก็มีคนอยู่อย่าบอกนะโอ้โหมารวมตัวกันตรงนี้นี่เองแล้วเมื่อกี้นะกูก็หาตั้งนานเอ้ยเอาไปก่อนแล้วหนึ่งเซลแล้วก็บอกเซลไปอีกหนึ่งโอ้โหคนนี้ลุงใจเย็นลุงโอ้โหโอ้โหหลังกูโอ้โห จุ๋งท้องไปหมดแล้วถ้าชนเยอะกว่านี้ hunter จะท้องเอานะครับถ้าท้องลูกแฝดแล้วก็มารับผิดชอบด้วยยังไงลุงครับ หมูเนี่ย กี่รอบแล้วกี่รอบแล้วเอาสักหน่อยไหมล่ะลุงเอาสักหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวผมแถมให้เดี๋ยวผมแถมให้อีกหนึ่งแผลเรียบร้อยโอเคทุกคนรีบจับอริสรานั่งเลยตอนนี้พลิกทุกวิกฤตให้กลายเป็นวิกฤตรอบนี้เนี่ยโชคดีหน่อยนะคะทุกคนที่เครื่องมันรันช้าอ่ะไปรีบจับนั่งดีกว่า เครื่องในบ้าน2ชั้นเสร็จแล้วก็ชาน4หมูกำลังปั่นเพราะฉะนั้นเขาน่าจะมาทางนี้ปะ ขอยัดเช็คขอยัดเช็คกับไมโครโฟนเช็คเช็ค หายไปแล้วหายไปไหนวะ โอ้โหเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยยังไงดี ยังไงลุงก็ช่วยยากอ่ะ ลุงเป่าอีกโอ้โหไม่รู้เลยมั้งว่าจะมีคนมาช่วยครับลุงผมไม่รู้มาก่อนเลยนั่นไงเห็นแวบๆเห็นแวบๆโดนไปก่อนหนึ่งสวยมาจังหวะนี้มาวัดกันไปเลย1-1วัดกันไปเลยจะมาช่วยปะล่ะจะมาช่วยเลยหรือเปล่าล่ะ อันนี้ดักง่ายนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนเนาะโอเคเรียบร้อยลุงอยู่ตรงนู้นเนาะคือขี้เกียจเล่นเกมยื้อจับนั่งมันเลยละกันยังไงลุงก็น่าจะไปไม่ไกลจากชานสี่ป่ะอ่ะไปรีบจับนั่งทุกคนแล้วรีบไปหาลุงดีกว่าถ้าเก็บลุงได้นี่คือถือว่ากำไรแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะคิวจำหลุมได้อยู่แต่คิวไม่รู้ว่าลุงรู้หรือเปล่าว่าหลุมอยู่ไหนอ่ะอันนี้มาช่วยไหมไม่มาว่ะ เฮ้ยปล่อยเลยว่ะเพราะฉะนั้นหาเลยครับ ลุงครับลุงอยู่แถวนี้ปะเนี่ยอ้าวหูขึ้นแบบนี้ทุกคนคะคิดว่าหูขึ้นแถวเต็นท์มันจะไปอยู่ตรงไหนคะถ้าเป็นคิวคิวจะไปอยู่หลังเต็นท์ขอดูเดี๋ยวดิ อะตายเอาเจอลุงจริงด้วยโอ้โหตีบอกไม่ทันไอ้ลุงขึ้นอย่างไวเลยโอ้โหกูว่าแล้วเชียวเพราะถ้ากูเป็นเซอร์กูก็น่าจะมาแถวนี้แหละ <laughs> โอ้โหทันไม่ได้เอ้ยเสียงอะไรวะเสียงใครจุดพลุเสียงใครจุดพลุโอ้โหเสียงดังมากผู้อย่าเพิ่งเล่าหรือผู้อย่าเพิ่งเล่าหรือกูสมาธิอยู่ผู้ครับผู้ครับใจเย็นผู้ใจเย็นเรียบร้อยโดดลงมาเลยไหมเอาไหมลุงยังไงผมรออยู่อะไม่รู้แหละผมรออยู่ผมรอลุงอยู่ โอเคมาครับมาครับลุงครับมาครับลุงครับมีไฟวิวอะแต่ว่าไวไปนิดนึงครับลุงโอ้โหแอนิเมชันท่อมันเพิ่งเปิดอะลุงนะแล้วไอ้เสียงพลุนี่แม่งโคตรน่ารำคาญป้องปังป้องปังแม่งนั่นแหละโอเคทุกคนเรียบร้อยเกมแรกนี่คือแบบโคตรเด๋อ
A few minutes later.
Hunter นี่คือหาห้องไวนะทุกคนไม่เหมือนกับเซอร์ ว้า ปาวงกตกูว่าเกมนี้มันกวนตีน main เซอร์ที่มากด hunter มากเมี่ยงออกด่านแกงกูทุกคลิปอนาถจนแจ็คยังหัวเราะสมน้ำหน้ามึง คือไม่รู้จะสวดมนต์เป็นภาษาอะไรแล้วเกมเนี้ย hunter ก็คือยังเล่นไม่เข้ามือเลยแล้วด่านนี่ก็คือแบบ แล้วไอ้ปูนี่คือแบบน่ารำคาญชิบหายเสียงแม่งป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอยู่อุ้ยอุ้ยหูขึ้นหูขึ้นในนี้แน่นอนทุกคนคิดว่าอยู่ในนี้ในนี้เหรออะไรแบบเดี๋ยวนะโอ้โหไม่เห็นเลยมั้งน้องน้องครับน้องครับผมไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยเกินไป โอ้โหการที่น้องมาย่องขนาดนี้ โอ้โห แล้วบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายให้จดหมายสั่งตายของแท้ ส่งให้ใครคนนั้นตายคนแรกทุกเกมโอ้โหแล้วแม่งวิ่งเข้าไม้ใจเย็นนะสตาร์เดอรอบนี้เธอต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นรอบนี้เธอเอาดวงตามาเด้เธอต้องวาง peeper บ้างนะสตาร์เดอเธอจะได้ตีหมอกง่ายๆโอเคโอเคอันนี้คือบอกตัวเองค่ะทุกคนบอกตัวเองโอ้โหแล้วเดินขึ้นไปเล่นข้างบนว่าแต่ตรงนี้มันมีให้โหนเปล่าวะ map ยังจำไม่ได้เลยอ่ะ เอาเซอร์หายไปไหนอะ เอ้าแล้วคนนี้นะครับมองหลังไม่มองหน้าโอ้โหให้สตาร์เดอคนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องมาแข่งผม <laughs> ไปค่ะได้คนแรกมาแบบงงๆแล้วงั้นก็ขอจับนั่งเลยแล้วกันแล้วก็ mark ที่บุรุษไปรษณีย์แล้วพี่เขาอยู่ใกล้ผมแค่นี้แล้วผมก็อยู่ใกล้พี่แค่นี้เองแค่นี้เองโดนหน่อยก็ไม่ได้โถเอ้ยคนเราอ๋อมันอยู่หลังกำแพงเมื่อกี้เลยไม่โดนเลยไม่โดนเอาไปก่อนหนึ่งเสี้ยวอุ้ยตายผู้ชายธงแดงบัตรชุดเขียวโอ้โหเขามาช่วยอะไรกันสองคนเนี่ยแค่คนเดียวมันก็เกินพอแล้วโอเคได้แผลฟรีไหนปะหนารอด้วยครับโอ้สุดหล่อสุดหล่อไปไหนครับเนี่ยสุดหล่อมีเกาะซะด้วยอ่ะสุดหล่อมีเกาะซะด้วยแล้วแถวนี้นี่คือมันจะดวลเนี่ยอะไรกันนักหนาครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดอ่ะ แล้วอีกคำถามหนึ่งของคิวคือเมื่อไหร่เสียงพลุมันจะหายสักทีวะเนี่ยโอ้ยไอ้นี่ก็ใบกูจังเลยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเลิกใบกูก่อนอันนี้เกมไล่ล่าหรือสงครามโลกครั้งที่2ครับเนี่ยโอ้โหป้องปังป้องป้าประหลดรำคาญโว้ยผมโฟกัสอะไรไม่ได้โฟกัสอะไรไม่ได้เลยโอเคเรียบร้อยมานั่งรอบที่2 หูกู ปิดเสียงพลุยังไงคนดูบอกทีกูรำคาญมากกูจะไม่ไหวแล้วนะมันจะใส่เสียงมาทำไมวะแล้วข้างบนใครปั่นเนี่ยข้างบนใครปั่นมันจริงๆเลย ดีนะเมื่อกี้บอกเรายังไม่มาเพราะว่าปลาไปก็น่าจะไม่โดนอยู่ดี ใจเย็นใจเย็นๆก่อนอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้โดนตัวจริงเหรอเมื่อกี้โดนตัวจริงเหรอเนี่ย ลูกพี่กลับมาแล้วลูกพี่แจ็คของผมอะเริ่มกลับมาแล้ว ไหนๆก็เซตเดียวกันแล้วนี่โชว์โคมไฟโชว์เอาบอซื้อบอซื้อบอโคมไฟเราขายดีมากเริ่มแล้วเริ่มเก็บตังค์ซื้อบ้านให้เมียได้ละเมียบอกอยากได้คฤหาสน์จีนอ้าวว่าแต่คนนั้นสุดหล่อคนนั้นน่ะจังหวะนี่แหละจังหวะนี่แหละจังหวะนี่แหละขอนั่งด้วยได้ไหมเล่า นั่งด้วยได้ปะนั่งด้วยได้ป่ะไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หลอกล่อหลอกล่อเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่นั่งหลอกล่อทำเป็นหลอกล่อขายโคมไฟขายโคมไฟล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้รอ cooldown รอ cooldown มาแล้วอันนี้หลอกอันนี้หลอกอันนี้หลอกเฮ้ยหลอกง่ายนะเราอะเฮ้ย ดูหลอกง่ายนะเราอะเฮ้ยเห็นคนหล่อนิดหน่อยไม่ได้เลยอ้าวอันนี้คือก้มช่วยแล้วใช่ไหมอ้าวโอเคโอเคเอาช่วยไปแล้วใช่ไหมช่วยไปแล้วใช่ไหมขออีกเสียวหนึ่งแล้วกันแล้วผมก็ขายโคมไฟต่ออ่ะโคมไฟอันนี้หลอกอันนี้หลอก <laughs> เล่นกับใจ เล่นกับใจคนมากกู <laughs> ขอโทษนะริชาร์ดถึงนายจะหล่อก็จริงแต่เราเกลียดนาย เราแบนนายตลอดเลยเวลาเราลงแรงอะเราไม่ยอมให้นายเล่นหรอก <laughs> ตัวละครนายในแรงมัน bullshit มากอ้าวเฮ้ยแล้วบนนี้ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย กลัวกันหน่อยอันนี้ hunter กลัวนิดนึงกลัวนิดนึงแม่งเห็น hunter ที่จะเข้ามาต่อกันอย่างเดียวเลยไอ้เซอร์สมัยนี้เซอร์สมัยนี้เขาจะต่อ hunter กันอย่างเดียวเลยเหรอครับโอ้โห จิตใจคนเราจิตใจคนเราหมอกเบี้ยวไปแล้วอีกหนึ่งโอ้โหกูต้องมารอรีหมอกใหม่ ครับช่วยกันเลยไหมครับ ช่วยเลยไหมล่ะครับโอเคช่วยอะไรกันแล้วนะครับ โอ้ยเลิกจีบเราก่อนเรายิ่งแพ้เสียงในหัวอยู่ โคมไฟปะล่ะเอาโคมไฟไหมเอาโคมไฟไหม ทุกคนคือแบบ ทุกคน <laughs> ก็อยากจะเล่นด้วยอยู่นะแต่ต้องขายโคมไฟหาเงินซื้อบ้านให้เมียอะครับโทษทีนะครับโอเคมาช่วยกันละแต่แบบ เสื้อเขาก็ไม่เล่นจริงจังอะตาเนี่ยเอ้ากูตีเก้าอี้อีก ปล่อยอีกกู เอาไงดีอะทุกคนเอาไงดีนะเอาไงดีนะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ริชาร์ดแล้วกันอัมโซซอนด้วงนะ อาขายโคมไฟอีกหนึ่งเรียบร้อยไปกลับคฤหาสน์ไปก่อนมีอะไรค่อยไปคุยกันที่คฤหาสน์โอเคไหมขายโคมไฟต่อเนี่ยครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับสวัสดีครับ คิวคิดแหละ คือนักมายากลเนี่ยใส่ skin เดียวกับคิวมา ส่วนบุรุษไปรษณีย์เนี่ยใส่หนวดคิวชอบ femboy โอเคป่ะทุกคนเราได้คำตอบแล้วคุณนักมายากลครับอย่าวู่วามอย่าวู่วามผมมาอย่างเป็นมิตรผมมาเพื่อขายโคมไฟเพื่อขายโคมไฟซื้อหรือเปล่าอีกหนึ่งซื้อให้หน่อยเดี๋ยวเมียด่านะครับ <laughs> ซื้อให้ผมทีเดี๋ยวเมียผมด่า
เอาล่ะเดี๋ยวนายมาเคลียร์กับฉันหน่อยดิ เคลียร์เรื่องอะไรงั้นเหรอ มึงฆ่ากูทำไมอ่ะ ก็ฉันไม่ชอบขี้หน้านายนี่นะ แล้วนายจะบอกว่านายชอบขี้หน้าไอ้สองคนที่เหลือมากกว่าฉันงั้นเหรอ ก็กูชอบเฟบอย
A few minutes later.
มาค่ะทุกคนเกมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วโอ้ Amazing กิงกล่องแก้วด่านแคบขอบคุณครับขอบคุณครับเดฟในที่สุดเดฟก็ได้ยินเสียงโหยหวนและครวญครางของผมว่าผมได้แต่ด่านใหญ่ๆอ่ะตอนนี้ท่านรู้ท่านทราบท่านประทานด่านเล็กให้เราแล้วค่ะทุกคน
เอาล่ะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโบสถ์สีชาติ
map เล็ก map เดียวที่พระแม่จี้ประทานมาให้เรานะคะเอาล่ะคิวขอไปเช็คแถวนี้ดีกว่าไม่ใช่อะไรถ้าจะเดินตัดไปสุสานมันก็ไกลไกลขอเดินเช็คแถวนี้ละกันนั่นหูขึ้นคนแรกที่เราจะเจอคือใครกันใครก็ได้ที่ไม่ใช่แม่มดสาวได้หรือไม่ได้หรือไม่โอเคเจอน้องเมลี่โอ้โห skin collab สวยเชียวน้องเดินไม่ดูหลัง เครื่องประดับกูก็เด่นเด่นหลบไม่ทันได้ยังไงอ้าวเฮ้ยเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย ไอ้นี่ก็จ้องจะตอกอย่างเดียวเลยนะ อย่านะอย่านะเอาแถมหน่อยไหมล่ะแถมหน่อยไหมโอ้โหแม่งวิ่งไปนู่นแล้วโอเคเขาน่าจะปั่นอยู่โบสถ์ใหญ่เพราะฉะนั้นเอาไปนั่งเก้าอี้แถวโบสถ์ใหญ่แล้วกันนะห้องวีไม่ได้อยู่โบสถ์ใหญ่เสียดายว่ะถ้าอยู่โบสถ์ใหญ่นะมึง คืออยากเห็นในมุมมองของเซอร์เลยค่ะทุกคนว่าเครื่องประดับมันเด่นขนาดไหนอะคิดว่าถ้าปาหมอกไปน่าจะมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะเล่นสายหมอกหลอยไม่ได้ละโอเควางลูกตาไว้ยังไงยังไงคนเราเอาสักหน่อยไหมล่ะเอาสักหน่อยแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าผมชีวิตติดเสียวขอเสียวหน่อยขอเสียวหนึ่งทีเรียบร้อยเวลาถ้าเขาจะเข้ามาช่วยเดี๋ยวจะได้ช่วยยากขึ้นนิดนึงเอ๊ะมีใครมาหลอยเปล่าเอ๊ะ มีใครมาหลอยมะม่วงก็เนี่ยแน่แน่แน่เอามีจริงด้วยดีนะเดินกลับมาก่อนยังไงดีครับคุณน้ำหอมมาครับมาครับคุณรันจวนผมรอคุณอยู่เฮือสะบัดหนีก่อนมันกดน้ำหอมเฮ้ยโอเคเอาคนเดิมโอ้ยไม่โดนโอ้โหไม่โดนน้ำหอมแม่ง โอ้ยโอ้ยโดนตอกโอ้โห เดินมามูเตลูตอกตูดกูซะงั้นเลยนี่มันเกมบ้าอะไรกันโหแล้วฉีกไปดูเลยคนเรารอก่อนครับแล้วสุดหล่อด้วยแม่งงั้นเป็นรถ F1 เลยคนเรายังไงพอได้ไหมพอได้คิดว่าพอได้แบบ มันโยกหลบหลบแบบดิจิตอลว่าถือว่าได้เลยครับเนี่ยเขามีแมลงช่วยนะเอวเขาเลยโยกได้ไวกว่าปกติไวกว่าปกติยังไงก่อนยังไงก่อนแต่ตรงนี้มันไม่ได้แล้วน้องโอเคเรียบร้อยไปอีกเฟสขายโคมไฟรัวๆเลยเด้วันนี้รวยแล้วครับรวยแล้วครับผมว่าจบจากนี้ไปเนี่ยผมได้คฤหาสน์จีนให้เมียผมแน่นอนโอ้โหแล้วมาร์คมาทาดออย่างนี้ขอแวะไปเสียวอีกสักแผลหนึ่งได้หรือไม่ว่าแต่หูขึ้นแต่แบบ อยากไปตีก่อนอะนี่ขอสักหน่อยละกันเผื่อได้อีกสักเสี้ยวขอสักเสี้ยวได้ไหมขอสักเสี้ยวอุ้ยแม่งติดปลาหมอกยังไงให้มันติดเครื่องนอสตาเดอโอ้โหวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ผมก็ต้องรีบกลับมากันมันมีคนแอบมาลักมะม่วงเราอ่ะรีบจับโจรก่อนออกขวาออกขวาโอเคคิดว่าได้คิดว่าได้สตาเดอตั้งสติเด้อสตาเดอตั้งสติสตาเดอตั้งสติ โดนสวยอะไรเนี่ยอะไรอะไรก่อนอะไรก่อน น้ำหอม <laughs> ลันจวนลูกมาทะเลาะกับแพทเอาตีนกายหน้าผากแล้วตอนนี้หนูลูก <laughs> ไปกีตะกับกฤหาสไปรอเพื่อนก่อนหนึ่งมีอะไรก็ไปเคลียร์กันเองท้ายเกมเด้อพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวว่าแต่ยังไม่เคย test เลยอะถ้าอุ้มอันนี้ตีได้ไหม โอเคตีได้เลิศอยู่โอ้โหเอาจนเสร็จจนได้นะเครื่องนั้นอะ จะเดินมาตรงนี้เลยไหมล่ะยังไงคนเราโอ้โหเดินออกด้านหลังล่อแน่ๆเลยว่ะแต่ว่าไม่ได้ขออีกเสี้ยวหนึ่งขออีกเสี้ยวสวยโอเคด้านหลังช่วยกันแล้วเดินตามทันอยู่เดินตามก็ทันแน่นะวิก็เดินตามทันแหละแต่ถูกคนหรือเปล่าอีกเรื่องนึงโอเคได้อยู่มาครับผมมาแล้วครับคุณรันจวนคุณยังไม่ได้ซื้อโคมไฟผมอีกอันนึงนะผมขาย3อันผมให้เลยคนละ3เอาไปฉลองช่วงตรุษจีนผมรู้ช่วงนี้คุณได้เงินเยอะเด็บมันก็รู้เช่นกันเรียบร้อยโอเคแพทอย่า กูรู้นะว่ามึงจะวิ่งมาอย่ากูไม่รู้เลยกูอุ้มหนีกูอุ้มหนีแล้ว <laughs> กูอุ้มน้ำหอมหนีแล้วอย่าวิ่งของกูออกไปมันตามโอ้โหมันตาม ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยใจเย็นนะครับอย่าวู่วามคุณแพทอย่าวู่วามเรียบร้อยกูนึกว่ากูจะโดนบ้งกลางทางเสียแล้วมาครับยังไงดีครับสตาเด๋ออย่าบอกเบี้ยวอย่าบอกเบี้ยวเฮ้ยกูเพิ่งบอกตัวเองเมื่อกี้โอ้ยไอ้นั่นก็รอต่อกูไอ้นี่ก็รอบ้องกูมาสักคนมาครับอเวนเจอร์รวมตัวผมรีหมอกแป๊บผมรอหมอกเซี่ยวอยู่ผมรอหมอกเซี่ยวโดนอยู่สวยสวยโอ้โหบ้องสามโอ้ยมันจัดบ้องใหญ่ไฟกระพริบโอ้โดนตอกโอ้โห ไข่กูช้ำไปหมดแล้วตั้งแต่เกมแรกยันเกมสุดท้ายไข่กูช้ำเลือดช้ำหนองหมดแล้วสภาพพี่ๆก็คือให้ผมเก็บอีกสักคนหน่อยเถอะครับมันไม่เป็นไรหรอกนะมันไม่เป็นไรหรอกยังไงจะมาชนให้เพื่อนไหมล่ะมาชนนี่จะล้มแทนเพื่อนนะกูบอกให้นะ ถ้ามาชนแล้วก็คุณจะ ล้มแทนล้มแทนเอาบอกใหญ่ไม่มาอุ้ยมันลากไปนู่นแล้ว โอ้ยไอพวกตัวหน้าลำไยไอพวกตัวหน้าลำไยงั้นก็ล้มแทนเพื่อนไปซะเลยยังไงดีโอ้โหแล้วตรงนี้เขามาทำที่จูกไว้แล้วเหรองั้นจับมึงแทนเพื่อนก่อนนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่อะไรนอกนั้นเจ็บกันหมดอ่ะเขาต้องฮิวกันนะคะถ้าจะเข้ามาช่วยอ่ะไปครับขอขายโคมไฟเอาทุนคืนหน่อยคุณอะไรตอกผมไปหลายทีละได้เวลาผมเอาคืนบ้างอ่ะ สาวๆครับ สาวๆครับกระโปรงโผล่อะครับคือมันเห็นนะครับกระโปรงสาวๆโผล่อะครับโดนไหมโดนไหมหลบได้สวยจังหวะเมื่อกี้หลบสวยเฮ้ยลุงนี้เมื่อกี้ปลาหมอกเซี่ยวดีกว่าไอ้นี่ก็ยังอยู่ไม่รู้แหละวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอ้าวจะเข้าไปช่วยเหรอยังไงครับยังไงครับหมอกเซี่ยวผมมาแล้วหมอกเซี่ยวหมอกเซี่ยวผมมาแล้วโอเคบงหนึ่งอ้าวบงหนึ่งไปอย่างนี้ก็สวยสิครับเรียบร้อยมาครับน้ำหอม ยังไงครับคนเราผมไม่รีบผมไม่รีบผมยืนรอคุณได้ทั้งวันอ่ะผมรอหมอกรียังไงเรายังไงยังไงนะหมอกมาแล้วนะหมอกมาแล้วนะมาเลยไหม มาเลยหรือเปล่าคนเรายังไงดียังนั่นนั่นนั่นอย่า อันนี้นั่นยังไม่ทันได้ตีเลยอันนี้ก็รีบจังเลยเรียบร้อยไปครับคุณแพทไปกันดีกว่านะคนที่มีบ้งสามด้วยต้องรีบจับนั่งเดี๋ยวอันนี้เป็นเก้าอี้เอ้าไปกันซะแล้วโอ้โหวันนี้โคมไฟเราขายดีมากค่ะทุกคนขายหมดเลยค่ะ ในที่สุดผมก็มีตังค์ซื้อคฤหาสน์จีนให้เมียแล้ว
A few minutes later.
คฤหาสน์ใหญ่หรูหรา พร้อมทั้งเรือและก็เฟอร์นิเจอร์มากมาย ให้เมียคนเดียวไม่แบ่งใคร นี่นายทำงานหาเงินเพื่อซื้อคฤหาสน์นี้ให้ฉันอย่างนั้นเหรอใช่แล้วจ้ะเมียจ๋าเมียจ๋าชอบไหมจ๊ะอ๋อไม่อะฉันชอบแนวยุโรปมากกว่า
ไอ้เมีย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ